จัดไปครับวัยรุ่นแจ๊สแต่งซิ่ง จี อี ท็อปสุดของรุ่นฟรีดาวน์งวด หกพัน ตลอดสัญญาครับคือคือครับผมมาสวัสดีครับไอเสมรถซิ่งครับผมพ่อไอเสมทั้งทีมันต้องมีรถดีรถสวยให้สำหรับ เอฟ ซี ครับพี่น้องไปจัดแต่งหล่อครับพี่น้องล่อ อาร์ อี สามสิบ ขอบสิบห้าครับนะเอาไปเลยหนึ่งชุดไม่ต้องเสียเงินเอาไปเลยฟรีๆครับพี่น้องออกรถศูนย์บาทครับผมโอ้โห ไม่กระดอกกระเดียพี่น้องพวงมาลัย multifunction ล็อกความเร็วเจ็ด speed เกียร์ออโต้ท็อปสุดของรุ่นครับพี่น้องเครื่องพันห้า เอส วี เอ ท็อปสุดของรุ่นครับฟรีดาวน์ครับพี่น้องส่งฮอดหัวคันไหนบ้านครับรถเป็นรถบ้านเดิมๆครับพี่น้องนะโอ้โหเม็ดอาร์อาร์สวยงาม นะโอ้โหล้อใหม่ยางใหม่ นะยางลายเทพอีกต่างหากไฟท้าย แอล อี ดี ครับพี่น้องโอ้โห รถบ้านหักกระซื้อเข่าเมื่อนี้เลยบ่ต้องล่างครับรีวิวก่อนจองก่อนได้ก่อนจองทีหลังนั่งรอครับพี่น้องนะเพราะว่ามันมีคันเดียวโอเคป่ะนะโอ้โหดากเดิมครับพี่น้องรถรับประกันครับไม่เคยติดแก๊สครับมาพร้อมกับท่อไทเทเนียมทั้งเส้นโอ้ย บุยแล้วภาษาอีสานบ้านหารู้จักบ่บุยบุยโคตรงามเลยครับพี่น้องโอ้โห หูฉลามพร้อมของเท่งคุณเห็นบ่ นะหูฉลามพร้อมโอ้ข้างในไม่กิ๊บครับพี่น้อง นะ แอร์เย็นเจี๊ยบ นะ แอนถึงกันเถิดเดินครับถูกต้องตามกฎหมายบ่เฉียวบ่ชนเลอะน้อยนึงครับพี่น้องยังบ่ได้ล่างรีวิวให้สดๆซื้อเข่ามื้อนี้ก็รีวิวมื้อนี้เลยครับพี่น้อง นะรอจัด รอจัดพี่น้อง นะเครื่องเดิมๆครับพี่น้องบ่เคยติดจัดหน้าเดิมข้างเดิมครับพี่น้องเดี๋ยวล่างให้นะฝาโปร่งหม้อกออยู่ครบครับพี่น้องทุกๆนะสามแสนสองหมื่นแปดพันบาทออกรถศูนย์บาทรับรถครับนะและที่สำคัญนะผ่อนงวดถูกๆ หกพัน บาทครับพี่น้องโอเคบ่มักบ่โอเคมักแก๊สบ่ผู้ใดจะซื้อจองครับพี่ฟ้าโทรเข้ามากีงกลางผู้ใดอยากได้รถรุ่นใดยี่ห้อไหนใต้คลิปเลยเม้นมาเดี๋ยวเสียมจัดมารีวิวให้ผู้ใดที่เข้ามาเป็น เอฟ ซี เสียมมาร่วมสนุกมามวนมาห้าถือใจครับคอมเมนต์ได้เลยพี่น้อง เจ้า